มาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี บางในผัดผักข่อยหน้าตามันนะ ทำเองนะคะทุกคน แล้วก็ปลาทูย่างปลาทูสดปลาทูย่างย่างปลาทูสดสด ส่วนแจ่วนะไม่มีนะเพราะว่าแซลมอนนี่ เดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าว่าบ่แม่นดัดจริตเด้อ กินเผ็ด ได้อยู่ เผ็ดส่ำใดก็กินได้ แต่ว่ากินแล้วเจ็บท้องกินแล้วก็เจ็บท้องโลดเผ็ดนะกินตำหุ่งหมูเว้นนี่ก็เที่ยวแต่เข้าห้องน้ำพี่น้องค่ะ อืม ก็เลยแบบ บ่อยากปานใดดอกกับเผ็ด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 เนี่ย ท้องบ่ดีพี่น้องกินแล้วก็เจ็บท้อง มาด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผัดผักรวมมิตรก็จะมีเห็ดมีถั่วลันเตา ขอซื้ออย่างละอย่างละขีดอย่างละขายบ้านซื้อไอโฟนพละจากรวยบ่รวย ซื้อให้หมามันเห่า ทองคือกันซื้อให้หมามันเห่า คนอื่นซื้อบ่เป็นหยังดอกแต่ข่อยซื้อนะซื้อแล้วหมามันเห่าเลย ทองเท่าแตดมดเท่าฮีมดว่าซั่น เท่าหยังก็โอ้ยภูมิใจเด้อพี่น้องสลึงหนึ่งก็ภูมิใจ เพิ่นเว้าอีหยังเกาะ ต่อให้มีเงินก็บ่ซื้อดอกสุสานนะ สุสานสีเหลืองนะ กูสิฝากบอกมึงเด้อ หนังหนาแบบมึงก็บ่มีดอก ตัดปัญหาอย่าว่ามีเถอะ บ่มีปัญญาซื้อ บ่มีเงินก็ว่าแน่ ได้แต่เห่าไปวันๆนั่นล่ะ เห็นเขากินหยังเห็นเขามีกินเห็นเขามีไส้ก็เห่า พากันหอนอยู่หั่นแหละ ยอมขายสุสานเพื่อได้ ไอโฟน มาสั่น แม่นบ่ขายกูก็ได้ใส่มาแต่ใด ไอโฟน นะ อืม รุ่นใดกูก็ได้ใส่แล้ว ไอโฟน มาสั่นซะ แม่นบ่ได้ขายสุสานก็ได้ อืม ภาษา ไอโฟน อืม แต่รถตู้กูยังมีปัญญาซื้อ ถ้าว่าว่ากูว่าไงถ้ากูว่าความจริง ขนาดรถตู้ยังมีปัญญาเลยอะ สาวเดียวไอโฟนกันละหาหมื่น อืม ทองเส้นละบาทยังมีปัญญาซื้อ อืม ถึงจะซื้อเงินผ่อนกูก็ภูมิใจ กูมีปัญญาผ่อนเขานะ ดีกว่าคนไม่มีปัญญาแบบมึงอ่ะ อืม สิไปเหตุการณ์เงินเหตุเครดิตกันยังกับเขานะสิผ่านอยู่บ่น้อมึงนะ กูยันจะเห่าไปวันๆค่ะ รถมึงมันปลูกผักได้อะบ่ อีผู้เบาให้กูนะหึ กูน่ะบ่รวยดอกแต่กูก็ได้ใส่ของดีๆนำเขาอยู่ อืม กูบ่รวยดอก แต่ก็ได้ใส่อยู่ของยี่ห้อกันนะ ซื้อโทรศัพท์ดีๆเพื่อเอามาถ่ายคลิปนี่ละ อืมใส่ของโลโลมันก็บ่งามเนาะ คนที่เขาทำ YouTube มันจะไปมองว่าเขาอัน เขาเอิ้นว่าอหย่างอะ คนที่เห็น YouTube มาเอาตรงๆซะคือเขาซื้อของดีๆทั้งนั้นแหละช่องใดก็ตาม เขาบ่ซื้อดอกของขี้เหร่มาถ่ายคลิปมา อืม มันเป็นงานของเขา เขาก็ต้องซื้อมาทำงาน มันซื้อมาหลิน คนที่กล้าซื้อของแพงๆถ่ายคลิปนะคือคนมีรายได้แล้วที่บอกไว้ซะเด้อ อืม เขามีรายได้เขาถึงซื้อของแพงๆ เพื่ออยากให้ เอฟ ซี เขาดูภาพสวยๆ มันสิมาว่าแบบอิจฉาริษยา ทุกวันผู้ใดก็ซื้อได้เบิดทุกคนมีงานมีการเฮ็ดเบิด บ่ได้ว่าจะข่อย ใครเขาก็ซื้อได้แต่เขาบางคนเขาก็มองความเป็นจริงบางคนผู้เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปเขาก็บ่ซื้อ มันแพงเกินไปเขาก็บ่ซื้อ คือเฮาเฮาต้องเฮ็ดคลิปเฮาต้องซื้อ ของเราต้องใช้งาน ถ้าลำพังเขาบ่เฮ็ดคลิปเขาได้สิซื้อซื้อหาสแต็กพี่จ้ะ เอาธรรมดาพอสองพันพอได้ใช้ ทองคือการมีเงินก็ซื้อเก็บเมียนดีแล้ว ว่าบ่มีก็ไปขายไปขายยาใส่มันก็บ่เป็นหยัง อืม บ่ไปเอาเงินผู้ใดมาซื้อ เรื่องว่ายืมหนี้ยืมสินโอ้ยมึงกลัวเหรอไม่กล้าใส่กลัวเจ้าหนี้มาถามก็ให้เขามาถามโลดถามกับกูนี่ อืม กูมีกูก็ให้เพิ่นน่ะถ้าบ่มีกูก็บ่ให้นะเห็นอะไรคนบ่มี ทองน้ำสลึงสองสลึงเอาไปมันก็บ่พอเนาะเห็นอะไร อืม ฮู้ดีเห็นเนาะผู้นั้นผู้นี้กูเป็นหนี้ผู้นั้นผู้นี้จะแม่นฮู้คัก เป็นแค่หนี้รถหั่นล่ะ งวดรถกูหั่นล่ะ เงินเดือนออกเมื่อวานกูก็จ่ายแล้วเด้ สองคันกับสองหมื่นกว่าบาทพี่เนาะ อีคุณนายบ้านเช่าว่าซั่นโอ้ย ขอบใจเด้อที่ยังให้เกียรติกู นายบ้านเช่าก็ได้อยู่ดีอยู่เด้อ ถึงสิเช่าเขาก็จ่ายเงิน แล้วก็ภูมิใจคือเก่า อืม แม่นซื้อบ้านอยู่กับต้องดาวเอาบ้านเนาะกระจายคือเก่า อืม เพื่อนจะว่าเออมันดีไปคนละแบบ คนซื้อบ้านผ่อนก็ดีเป็นอันหนึ่งผลผ่อนกับบัตรเบิดมาก็เป็นของเขาเอง บ้านเช่าเช่าไปเรื่อยๆเช่าจนฮอดมือ เบิดอายุไปละ ถ้าบ่มีปัญญาเฮ็ดเฮือนก็ได้ อดเอากูให้ลูกกูใหญ่ก่อนกูอดเอา ลูกกูใหญ่แล้วกูก็เมื่ออยู่บ้านกูดอกกูไม่ได้อยู่ดอกอยู่นี่นะ อืม พอลูกกูโตกูกลับไปอยู่บ้านเกิดกูพละ ตอนนี้อดอยู่น้ำลูกซื่อๆ ลูกใหญ่แล้วก็ให้ลูกก็พอเขาอยู่ประเทศเขา เขาก็กลับบ้านเขา เขาขึ้นฮอดแม่เขาก็ขามมือหาแม่เขามานาหน่อย กับพ่อเขาเขาบ่ขึ้นฮอดก็แล้วแต่เขา ตอนนี้มานายังบ่มีคนดูแล อยู่น้ำพ่อเขาบ่คืออยู่น้ำแม่ อืม จะได้เขาก็ต้องเมื่อบ้านเกิดข่อยพุ่นล่ะ มีเฮือนบ่มีเฮือนแล้วถึงเวลาเมื่อก็ต้องเมื่อ หาเช่าอยู่บ่ไปนักพี่นักน้องบ่ไปรบกวนไผทั้งนั้นแหละ เฮือนเช่าก็บ่อึดอยู่ลาวนะ ถูกๆเดือนละพันกว่าบาท ถ้าตราบใดยังบ่มีปัญญาเฮ็ดเฮือนเลย ขอแต่มานานหน่อยก็พอมันมีความสุขก็พอแล้ว
อืมพ่อกับลูกก็อยู่ไทยนี่แหละ เอาคนไทยเนาะมานะ
เออคนลาวเขาก็อยู่ลาว
<laughs> ถูกต้อง
เออ
เอาโอเคพี่น้อง
อืมทำนี่แหละ